สวัสดีครับ ผมนายคมสัน กลางแท่น วันนี้จะมานำเสนอการเริ่มเดินมอเตอร์กระแสสลับ หนึ่ง เฟส นะครับ โดยใช้วงจร ควบคุม สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับ แล้วก็วงจร power นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มอเตอร์นะครับเหนี่ยวนำหนึ่งเฟส วงจรควบคุมจะประกอบไปด้วยนะครับฟิวส์ เอฟ สอง Relay Overload นะครับ ซึ่งสัมพันธ์กับ นะครับ Overload ในส่วนของวงจรกำลัง สวิตช์ เอส หนึ่ง เป็นสวิตช์ที่ off นะครับ และสวิตช์นะครับ เปิดนะครับก็คือ on นะครับ เอส สอง Contact เค หนึ่ง นะครับทำงาน นะครับทำให้นะครับวงจร power ครบวงจร เอช หนึ่ง หลอดแสดงสภาวะมอเตอร์ทำงาน เอช สอง แสดงสภาวะ overload หรือว่ากระแสเกินในวงจร นะครับทีนี้เรามาลองนะครับในการรันนะครับวงจร ดูขณะที่ นะครับเมื่อมอเตอร์นะครับทำงานเต็มที่เกิดกระแสเกินนะครับเกิด overload นะครับกระแสเกิน เอฟ สาม นะครับทำงาน ถ้าเกิดเกิด overload นะครับ เอฟ สาม สั่งให้นะครับ relay contact overload นะครับ จากออกทำให้หลอดนะครับ เอช สอง ทำงานในกรณีที่เกิด overload นะครับเราก็นะครับ reset กลับใหม่ นะครับถ้าเกิดเรากด เอส หนึ่ง นะครับก็เป็นการตัดวงจรนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าตำแหน่ง เอส หนึ่ง นะครับเป็นตำแหน่ง off นะครับ เราจะเริ่มเดินนะครับมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสเราต้องกด เอส สอง นะครับมอเตอร์ก็จะเริ่มทำงานนะครับเนื่องจากกระแสไฟผ่านฟิวส์ผ่าน overload นะครับผ่าน เอส หนึ่ง นะครับผ่าน เอส สอง ทำให้ เค หนึ่ง ทำงาน เมื่อ เค หนึ่ง ทำงานนะครับหน้าสัมผัสของนะครับรีเลย์ช่วยนะครับ เค หนึ่ง ก็จะต่อ หลอดนะครับสภาวะ เอช หนึ่ง ก็จะติดนะครับทำให้มอเตอร์นะครับเหนี่ยวนำหนึ่งเฟสทำงาน เค หนึ่ง ทำงาน นะครับ เค หนึ่ง ทำงาน ถ้าเกิดเราจะ off นะครับ เค หนึ่ง เราก็กด เอส หนึ่ง นะครับ ทำให้นะครับมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสหยุดการทำงาน นะครับเราจะเริ่มทำงานใหม่นะครับเราก็กด เอส สอง นะครับมอเตอร์ก็เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสก็จะหมุน forward เริ่มทำงานใหม่นะครับเกิดนะครับเกิดมีโหลดนะครับเต็มที่ทำให้กระแสสูงขึ้น overload เอฟ สาม สั่งให้รีเลย์ เอฟ สาม ทำงาน จะเห็นได้ว่ามอเตอร์จะหยุดการทำงานทันที หลอด เอช สอง ก็จะโชว์สภาวะ ของการเกิด overload ขึ้น เราจะกลับมานะครับก็ต้องแก้ไขนะครับตัวโหลดตัวนี้ให้หายก่อน ถึงกลับมารีเซ็ตนะครับ เอฟ สาม กลับเราจึงทำงานโดยกด เอส สอง มอเตอร์ก็จะเริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นวงจรนะครับเริ่มเดินของมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟส สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวะภาคกลาง นะครับ ที่สนับสนุนใบงานนะครับ ใบงานนี้ขึ้นมา ผมก็ต้องขอจบการนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับ